การดูแลคุณภาพชีวิตประชาชนเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของกรุงเทพมหานคร สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครได้จัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้น โดยเปิดสอนหลักสูตรระยะสั้น ใช้เวลาเรียน ห้า เดือน เดือนละ สอง วัน นำร่องในพื้นที่เขตดินแดงและยานนาวา เพื่อให้ผู้สูงอายุได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาทักษะ สุขภาพกายและสุขภาพจิตเน้นการเรียนการสอนในวิชาที่ผู้สูงอายุให้ความสนใจ และทำให้ผู้สูงอายุสามารถดูแลตัวเองได้ในการใช้ชีวิตประจำวัน และสามารถเข้าสังคมมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ซึ่งนอกจากเป็นการช่วยลดปัญหาภาวะซึมเศร้าแล้ว ยังเป็นการลดภาระของครอบครัว ช่วยให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น
อยู่บ้านก็เหงาก็มาเจอเพื่อนฝูงที่นี่ค่ะ
ได้ความรู้ได้เพื่อนมีความสุข
ท่านยังมีโอกาสที่จะช่วยตัวเองช่วยครอบครัวและช่วยสังคมได้เยอะมากเลยครับ
ส่งเสียงดัง หัวเราะดัง